ไปด้วยกันไปได้ไกลนะครับ แต่ถ้าไปมอไซค์เนี่ยมักจะเร็วกว่าเสมอนะครับ อ่าโอเคนะครับ ผมผมเคยนั่งถามว่าเฮ้ยบ้านเราเนี่ย เราเป็นคนสบายๆกันเนาะชิลๆเพราะฉะนั้นมันก็มันก็เลยเห็นว่าเออมอเตอร์ไซค์เต็มบ้านเต็มเมืองไปหมดราคาก็เข้าถึงง่ายใช่ไหมครับซื้อก็ง่ายขายก็คล่องนะฮะ ปีนี้ปีปีหนึ่งเนี่ยเราขายรถมอเตอร์ไซค์กว่า หนึ่งจุดห้า ล้านคัน ซึ่งเยอะมากนะครับ แล้วก็ทั้งหมดทั้งประเทศเราเนี่ย มีกว่า ยี่สิบสอง ล้านคัน ซึ่งเยอะกว่ารถยนต์อีก ก็กลายเป็นว่ามันเป็นของประจำบ้านแล้วนะฮะทุกบ้านก็จะมีมอเตอร์ไซค์อาจจะ เอ่อมีให้ลูกใช้ให้พ่อใช้ให้แม่ใช้นะครับ ที่มันก็ดูเหมือนบ้านเราก็ดูจะโอเคนะฮะทุกคนมีสตังค์ซื้อมอเตอร์ไซค์ได้แต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้ามองกลับกันเนี่ย มันก็ดูน่ากลัวเหมือนกันนะครับ ว่าคุณภาพชีวิตของเราที่ เรามีมอเตอร์ไซค์ได้เนี่ยจริงๆมันดีต่อสังคมหรือมันดีต่อสิ่งแวดล้อมหรือเปล่านะฮะ ผมเองเนี่ยก็เป็นหนึ่งคนที่ เป็นคนช่างสังเกตนะครับเป็นชอบชอบดูโน่นดูนี่แล้วก็คิดนะฮะว่ามันคืออะไรนะครับก็มีวันหนึ่งที่ ผมได้มีโอกาสนั่ง วินมอเตอร์ไซค์ครับ คือต้องบอกว่าโดยปกติแล้วเนี่ยจะไม่ค่อยได้ใช้มอเตอร์ไซค์ อาจจะเคยได้ยินคุณพ่อคุณแม่พูดนะครับว่า อย่าไปนั่งเลยมันเป็นเนื้อหุ้มเหล็กใช่ไหมครับ กลัวนะครับเดี๋ยวชนเดี๋ยวนู่นเดี๋ยวนี่นะครับก็ทำให้เราเองเนี่ยอาจจะไม่ค่อยมีประสบการณ์ในการนั่งมอเตอร์ไซค์มากนัก แต่มีวันหนึ่งก็ได้มีโอกาสนั่งนะครับ พอไปนั่งป้าบเข้าให้ เราก็ไม่ใช่คนตัวเล็กเนาะบังเอิญวันนั้นพี่วินก็ไม่ใช่คนตัวเล็กเหมือนกัน บวกกับบวกเจอกันนะครับ ปรากฏว่า ผมก็รู้สึกว่ามันนั่งไม่สบายเอาซะเลยนะครับ เหมือนจะตกยังไงก็ไม่รู้นะฮะ มองไปยิ่งเห็นสุภาพสตรีเนี่ยถ้าใส่กระโปรงเนี่ย ยิ่งเสียวกว่าผมอีกนะครับผมก็เสียวแทนไปด้วยเหมือนกันว่าจะตกหรือเปล่าแล้วกระเป๋าปิดไว้เดี๋ยวโป๊อีก นี่คือข้อที่หนึ่งที่เห็น ข้อที่สองก็คือ เอ้ยมันก็หนวกหูพอสมควรนะ ปะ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 บางคนก็ว่าเท่ แต่ผมเนี่ยคือแบบเอ้ยบางทีเราก็อยากเงียบๆบ้างใช่ไหมครับรวมถึงได้กลิ่นควัน กลิ่นควันไม่ใช่แค่รถที่เรานั่งนะครับแต่จากรถคันอื่นๆอีกเช่นเดียวกัน แล้วมันห้ามไม่ได้นะครับเวลาติดไฟแดงมันก็คือ รวมกันนะครับ แล้วก็สุดท้ายเนี่ย เราก็มองไปรอบๆครับ นอยละเริ่มนอยมองไปรอบๆก็พบว่า จริงคนก็ใส่แมสกันเยอะมากนะครับแต่ก่อนไม่มีโควิดเนาะแต่คนรอบๆถนนเนี่ย ใส่แมสกันนะครับพี่ๆที่ค้าขายนะครับพี่ๆขี่มอเตอร์ไซค์นะครับคุณตำรวจทุกท่านที่เป็นตำรวจจราจรใส่แมสมาก่อนการมาก ผมก็ คิดคิดคิดไปเอาถึงรถไฟฟ้าพอดีนะครับ พอถึงรถไฟฟ้าเนี่ยเราก็นึกขึ้นมาว่าเอ๊ะจริงๆบ้านเราก็มีรถไฟฟ้านี่นา แต่มันอยู่บนราง ทำไมมันไม่มีคนทำรถไฟฟ้าบนถนนบ้างนะ ทำไมไม่มีคนมาดูถึง สภาพแวดล้อมนะครับที่อยู่บนพื้นดินมั่งว่ามันไม่ใช่แค่เราเราเดินทางได้เร็วหรือสะดวกละ แต่จะทำยังไงให้เราเดินทางเร็วและสะดวกและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมด้วยนะครับ จังหวะนั้นก็โหนอยู่บนรถไฟฟ้านะฮะ อยู่ดีๆมันก็มีคำหนึ่งโผล่ขึ้นมาในระหว่างความคิดนั่นก็คือคำว่า drive the better world คือเราอยากจะขับเคลื่อนโลกที่ดีกว่าครับ การที่เราทำยานพาหนะเนี่ยไม่ใช่แปลว่าเราอยาก คลั่งรถนะครับ เราอยากจะทำให้สิ่งที่เราทำเนี่ยเป็นแรงผลักดันแล้วก็ขับเคลื่อนนะครับ ว่าจะเป็นเศรษฐกิจสังคมหรือสิ่งแวดล้อมเนี่ยให้มันดียิ่งขึ้น ถ้าเรามีโอกาสทำได้สักหนึ่งครั้งเนี่ย สิ่งสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ผมรู้สึกว่า มันน่าจะมี impact กับโลกใบนี้ครับ ระหว่างการโหนนะครับ ก็ไปสะดุดขึ้นมาอีกหนึ่งอย่างนะครับนั่นก็คือ หนังเรื่อง Mission Impossible ครับ ตึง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 ใช่ไหมครับพระเอกเขาชื่ออีธานฮันครับ ไอ้นี่ได้โจทย์ยากตลอด ไปกู้ระเบิดไปช่วยอะไรก็ไม่รู้โลกจะแตกแล้วไอ้บ้านเนี่ยไปได้ กู้ได้ แล้วมันเสือกขี่มอเตอร์ไซค์ด้วย เพราะนั้นผมก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันชอบว่ะเพราะว่าการทำรถไฟฟ้าในเวลานั้นนะครับ เจ็ดแปด ปีที่ผ่านมาเนี่ย ต้องเรียกว่าแทบจะเป็นไปไม่ได้เลย เราก็ไม่ได้มีความรู้นะครับ แต่สิ่งที่ชอบก็คือมันมีคำว่า electric transportation อยู่ในคำว่า ETRAN ได้ มีคำว่า eco-friendly transportation อยู่ในคำว่า ETRAN ได้ หรือมันมีคำว่า environmental transformation อยู่ในคำว่า ETRAN ได้ และสำคัญครับผมชื่อ Earth ครับมันมีตัว E อยู่ คุณพ่อคุณแม่เขาก็ต้องคิดอะไรสักอย่างเลยฮะเวลาตั้งชื่อว่า Earth เนี่ย เขาคงได้กันวันคุ้มครองโลกหรือว่าอะไรผมไม่ไม่เคยถามเหมือนกันนะครับถ้าวันนี้คุณแม่ฟังไลฟ์อยู่ก็บอกด้วย แต่ผมคิดว่าเขาคงอยากให้เรารักโลกนะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่ามันอะไรกันละนะฮะเฮ้ยมันอินว่ะชื่อก็อิน ปัญหาหรือ pain point บนท้องถนนก็อิน และเราเองก็มีความพร้อมนะครับประเทศเราเนี่ยผมว่ามีมีความพร้อมแน่ๆถ้าทำรถมอเตอร์ไซค์ขึ้นมา แต่จะทำรถมอเตอร์ไซค์ขึ้นมาเนี่ยหรือธุรกิจอะไรขึ้นมาเนี่ย ผมคิดว่ามันต้องมีความดีสามประการ ประการที่หนึ่ง มันต้องดีต่อผู้ใช้งานครับดีต่อคน เรา เรียนออกแบบผลิตภัณฑ์นะครับที่ลาดกระบังจบจบแบบแปดปีนะครับ น่าจะเป็นเด็กเก่งแหละ เรียนเยอะหน่อย แต่ผมเองเนี่ย ต้องบอกว่าไม่ได้อินเรื่องรถเลยนะครับ มันมีวิชาออกแบบรถที่เราก็ไปเรียนนะครับเพราะเพราะติดเพื่อน ผมเป็นครอบครัวปานกลางนะครับแบบ รถมันก็มีหน้าที่แค่พาผมจากบ้านไปโรงเรียน รถมันไม่ได้เป็นของ ฟุ่มเฟือยหรือว่า เท่ๆในสายตาผม แต่นั้นก็มีข้อดีคือเรามองเห็นในเชิงฟังก์ชันของมันว่า นอกจากความสวยงามแล้วเนี่ย ฟังก์ชันที่น่าสนใจเกี่ยวกับตัวรถเนี่ย มันต้องถูกออกแบบมาเพื่อผู้ใช้งานจริงๆนะครับ ถ้าเราจะทำรถ ขนคน มันก็ควรที่จะเป็นรถขนคนไม่ใช่เอารถ คน ถ้าเราจะทำรถขนของ มันก็ควรเป็นรถที่ออกแบบมาเพื่อการขนของใช่ไหมครับ คนไทยมีความคิดสร้างสรรค์มหาศาลนะครับ เราดัดแปลงทำอะไรก็ได้นะครับแต่เราไม่เคยทำตัวสักเท่าไหร่ แต่ถ้าจะให้งอกซ้ายงอกขวาเนี่ย สบายบอกเลยที่ไหนก็ทำได้นะครับ เพราะฉะนั้น น่าจะทำได้แต่ต้องทำให้ดีนะเอิร์ธอันนี้คือข้อแรกที่ผมคิดนะครับ ดีที่สอง ก็คือต้องดีต่อสังคม เราจะชอบคิดว่าไอ้มันเป็นบั๊กของวงการครับ ปาดกูอีกแล้ว เกี่ยวกระจกมองข้างแล้วมันก็ไม่เคยจอดเลย ลูกศรไปทางไหนพี่สวนเลยฟุตปาดไว้เดินพี่ขึ้นเลยไฟแดงมีไว้จอดพี่ก็ไปก่อนอีกแล้ว เขามันไม่มันเป็นปัญหาวะคนนิสัยดีๆขึ้นสองล้อนี่มันจะเพี้ยนกันทุกคนเลยเหรอ ไม่น่าใช่นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราทำรถขึ้นมาสักคันหนึ่งเนี่ย แล้วทำให้พฤติกรรมของผู้ขับขี่เนี่ยปลอดภัยมากขึ้น ทำให้คุณพ่อคุณแม่ไม่ต้องบอกเด็กว่าเฮ้ยมันอันตรายนะลูกที่เอาเนื้อหุ้มเหล็กเนี่ย มันจะทำยังไงนะครับ มากไปกว่านั้น ทุกคันที่เราทำลงไปเนี่ยต่อให้โลกมันจะดีขึ้นนะครับแต่จริงๆเราก็กลับไปเพิ่มหนี้ให้กับคนเขาอีกนั่นแหละ เราอยากได้ธุรกิจเราขายของแต่เขาก็ต้องไปหาเงินมาซื้อเราเป็นหนี้เป็นสินกันอีก แล้วมันจะจบได้ยังไงที่บ้านเราจะหมดหนี้ ที่บ้านเราจะรวยเกินเส้นความจนกันสักทีในเมื่อเราก็ทำของไม่ให้เขาเสพอีกแล้วเขาก็ต้องไปติดน่งติดหนี้อีก มันจะมีรูปแบบธุรกิจไหนได้บ้างนะครับที่ทำให้เราหลุดพ้นกับเรื่องนี้สักที ดีสุดท้าย ตามพล็อตเรื่องเลย สิ่งแวดล้อมมันต้องดีต่อโลกของเรานะครับ หนึ่งในผู้ก่อตั้งของ ETRAN เนี่ยพูดไว้ชัดเจนว่า ระวังนะ ทำรถไฟฟ้าเนี่ยมันไม่ปล่อยควันก็จริง แต่จริงๆเราก็เพิ่มขยะลงไปบนท้องถนนอีกเช่นเดียวกันนะครับ รถหนึ่งคันเนี่ยมีชิ้นส่วนประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบชิ้น มีทางไปก็มีไม่มีทางออกก็มี เพราะฉะนั้นสร้างรถไฟฟ้าหนึ่งคันเนี่ย อาจจะทำลายโลกมากกว่าอยู่เฉยๆก็ได้นะครับ ไปปลูกผักกับพี่ๆทุกคนเนี่ยอาจจะดีกว่า แต่อยากจะเล่นใหญ่ขนาดนี้ เพราะฉะนั้นเราต้องคิดให้ดีตั้งแต่วันแรกว่า ถ้าจะทำรถไฟฟ้าแล้วมันดีต่อโลกมันต้องทำอะไรบ้างนะครับ เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องใหญ่ครับ เพราะว่า วันหนึ่งโลกมันคงต้องบังคับให้เราเนี่ยโปร่งใสมากๆ เราต้อง report แน่นอนว่า คาร์บอนเราเป็นยังไงนะครับ supply chain เราสะอาดแค่ไหน เพราะฉะนั้น วันนี้ ETRAN มองว่าการที่มันจะดีต่อโลกได้เนี่ย เรากำลังสร้างแก๊งครับ แก๊งที่เรียกว่า climate hero ขึ้นมา คนพวกนี้จะเป็นคนกลุ่มแรกในโลกเลยด้วยซ้ำที่กระโดดเข้ามาสู่ธุรกิจที่มัน สะอาด User หรือผู้ใช้งานนี่คือคนกลุ่มแรกบนโลกด้วยซ้ำที่ใช้ อี วี โรงงานที่ทำให้เรา พวกคุณทุกคนคือโรงงานกลุ่มแรกบนโลกด้วยซ้ำ ที่มีโอกาสในการเปลี่ยนแปลงธุรกิจเป็นธุรกิจที่สะอาดนะครับ เราก็เลยเริ่มขึ้นมาเลยครับ โบ๊ะบะขึ้นมาเลย โทรหาเพื่อน เฮ้ย คืนนี้เจอกัน มันก็มากันด้วยนะฮะ ที่แปลกใจคือมันก็มีคนอยากจะมาเพี้ยนเพี้ยนกับผมอยู่ประมาณ ห้าหก คน ไอ้พวกนี้ก็เรียนกันมาด้วยกันนะครับ ที่ที่ลาดกระบังก็เป็นแก๊งเดียวกันทำงานกันมา แล้วก็ พอจะรู้จักมักจีกันก็เลย มาเริ่มกันนะครับ เราก็เริ่มทำขึ้นมาทำต้นแบบ ทำ prototype นะครับ หาสตงสตางค์มาสนับสนุน คือทำรถเป็นที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมว่ายากแล้วนะครับ แต่สิ่งที่ยากกว่านั้นคือหาตังค์มาทำเรื่องนี้ครับ ถ้าสมมุติผมทำแอปสักอันหนึ่งนะ ผมซื้อคอมสักเครื่องหนึ่งเนี่ย ผมน่าจะทำแอปได้ แต่สมมติผมทำรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าเนี่ยครับ โอ้โห ใช้เงินมากมากถึงมากมากและมากมากมาก ซึ่งผมไม่ได้มีสตังค์นะครับ เราก็ใช้ชีวิตอยู่ในช่วงที่แบบเป็นการพัฒนาและวิจัยมาประมาณ สี่ห้า ปี กำลังสวยละ ปี สองพันสิบเก้า เราเปิดจองได้นะครับ มีลูกค้าอยากจะซื้อ ETRAN ครับ วางเงินมัดจำ บางคนก็จ่ายเต็มก็มี แต่โควิดมาพอดีเลยครับ ไม่ได้รับเชิญด้วย พวกมาเสียบป้าบ เงินที่เราควรจะระดมทุนได้เนี่ย investor ก็บอก เฮ้ย น้องเดี๋ยวพี่ โทษที โทษที เก็บสตางค์กันหมดทุกคนนะครับ ทุกคนก็กลับไปรักษาธุรกิจของตัวเอง ปล่อยให้เราลอยแพอยู่ หาเงินไม่ได้ก็ผลิตไม่ได้ครับ ช่วงนั้น ก็เลยอยู่ในยุคแห่งความมืดมนครับ ก็คือ เราเรียกว่า zombie mode ซอมบี้ แม่งไม่ตายด้วย แต่แม่งก็ไม่มีชีวิตเหมือนกัน หลอกแค่เข้าไปเรื่อยๆครับ เราก็ต้อง lay off พนักงานออก ผมเป็นคนไม่ชอบทำอะไรเรื่องนี้นะครับ แต่มันก็ต้องทำ ผมก็ตัดสินใจว่า เราเหลือก้อนสุดท้ายแล้ว ถ้าเราจะต้อง เสี่ยงกับอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย เราอยากเสี่ยงกับ ความท้าทายที่สุดอย่างหนึ่งนะครับ เรามีรถต้นแบบที่เป็นรถที่ออกแบบเพื่อการขนส่งสาธารณะ ที่ทำให้ ETRAN ทั้งหมดมันเกิดขึ้นเนี่ย ชื่อว่า ETRAN พร้อมนะครับ เป็นรถที่ออกแบบเพื่อสาธารณะแล้วนะครับ แยกเบาะกันนั่งปลอดภัย สะอาด วัสดุมาจาก natural fiber โอ้โห คอนเซปต์ดีมาก ผมก็ส่งไปเข้าการประกวดหนึ่งที่ชื่อว่า Red Dot Design Award Red Dot Design Award ก็คือเรียกว่าเป็นออสการ์ของวงการออกแบบเลยนะครับ นี่คือวงถ้าออกแบบที่ดีที่สุดในโลกเนี่ยเขาจะมีอีโลโก้เนี้ยติดอยู่นะครับ แล้วก็ส่งไป บางคนก็ไม่เห็นด้วยบอกเฮ้ย เรามีเงินแค่สามแสนทำไมไม่เอาไปทำอะไรวะ ไปเสี่ยงทำไม เออไปทำอย่างอื่นไหมนะครับ แต่ผมก็ดื้อนะฮะ ผมก็บอกเออส่งไป นะครับ ระหว่างนั้นเนี่ย รถก็ไปอยู่ที่เยอรมันนะครับ ถนนบ้านเราก็ไม่มีอะไรเลย เพราะล็อกดาวน์นะครับแต่มันมีอย่างหนึ่งที่มันยังเดินอยู่ก็คือ food delivery นะครับ เราหิวเราก็ไปกินไม่ได้ก็ต้องสั่งมาที่บ้านนะครับ ในความมืดมนนั้นมันก็เหมือนมีแสงสว่างโผล่ขึ้นมาว่าเฮ้ย ทำไมเราไม่ลองทำรถให้พวกไรเดอร์เขาใช้วะ คนตกงานไม่ค่อยมีรายได้ มาเอามอไซค์เราไปส่งอาหารเนี่ย อย่างน้อยมีรายได้นะ ร้านอาหาร ถ้าเขาอยากจะส่งร้านอาหารให้เพื่อนเนี่ย ใช้มอไซค์ไฟฟ้าก็ประหยัดที่สุด ร้านอาหารก็อยู่รอดนะ ผมเลยเอาที่มันมีอยู่ในบ้านนั่นแหละครับ เหลืออะไรบ้างก็เอามารวมๆยำๆกัน มาทดลองทำกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ ลองดูซิว่าเราจะทำรถ ขนส่งสองล้อได้ไหม อย่างที่ผมบอกเวลาเราทำเนี่ย เราต้องดู user ใช่ไหมครับ เราคงไม่เอารถส่วนบุคคลไปขนของ เหมือนเรารถเก๋งไปบรรทุกหนักๆ มันไม่ใช่ เพราะฉะนั้นมันต้องเป็นปิกอัพสองล้อ นะครับ มันจะเป็นยังไง ก็คือรถที่มันออกแบบเพื่อการขนส่งจริงๆนะครับ สายแบกดุดัน แข็งแกร่ง ไม่ติ๋มนะครับ ใครใช้รวยนะครับ ก็ออกมาเป็นรถขึ้นมาหนึ่งคันนะชื่อ ETRAN ไหมล่ะ ก็แบบ ETRAN ไหมล่ะ เอาเถอะนะฮะช่วงนั้น นะครับ ในขณะเดียวกันก็มีอีเมลเด้งขึ้นมาปึ้งใน inbox ของผมตอนเช้าวันหนึ่งนะครับ จาก Red Dot Design Award ผมก็ไม่กล้าเปิดเว้ย กลัวว่าไม่ได้แน่นอน ก็ไปเรียกเพื่อนมา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย กดพร้อมกัน นี่คือสามแสนสุดท้ายที่มึงหมดแล้ว ถ้ามันบอกว่าชนะ คุณได้ไปต่อ ถ้าบอกแพ้ ปิดคอมนะ แล้วก็มากดครับ สุดท้ายเราชนะเลิศนะครับ ในหมวดของ Innovative Product นะครับ ขอบคุณครับ เราชนะเลิศในระดับโลกในหมวดของผลิตภัณฑ์ที่มีนวัตกรรมสูงที่สุดนะครับ ผมคิดว่าเพราะฝรั่งมันไม่มีวินมอเตอร์ไซค์นะครับ เราเลยชนะขึ้นมาได้นะครับ ถ้าถ้ามันมีแล้วมันเราก็คงเป็นรถคันหนึ่งนะฮะ แต่นั่นคือจุดที่เปลี่ยน ETRAN ทั้งหมดนะครับ เราสามารถ test รถที่เป็นรถขนส่งได้ เรามีรางวัลระดับโลกมาแปะๆไว้นะครับ ทำให้เราสามารถระดมทุนสำเร็จครับในรอบซีรีส์ A อยู่ดีๆก็มีลายผลิตโผล่ขึ้นมานะฮะ จากที่ไม่มีอะไรเลยนะครับ ใช้บ้านเป็นออฟฟิศมากว่า ห้าหก ปี จนเราสามารถเริ่มมีลูกค้ามีรางวัลเนี่ย เราก็ตั้งลายได้นะครับ ตั้งลายก็ผลิตได้อีกครับ ปัจจุบันก็มีรถวิ่งอยู่นะครับ ในตลาดประมาณ หกร้อย คันที่เราผลิตไปแล้ว อันนี้ก็เป็นจุดเริ่มต้นของ ETRAN ครับ ซึ่ง ผมก็สงสัยนะว่าทำมาถึงนี่ได้ไงเหมือนกันเนาะพ่อแม่ก็เชียร์ให้เลิกมาก เพราะ เพราะ นอกจากจะไม่ชอบให้ลูกนั่งมอไซค์แล้ว ก็ไม่ชอบให้ลูกทำมอเตอร์ไซค์เหมือนกันนะครับ เพราะว่าผมหมดตัวไปแล้วนะครับ บ้านผมที่ดินผม ผมเคยมีรถตู้มีทุกอย่าง perfect ตอนนี้มันเปลี่ยนเป็นสองล้อหมดแล้วนะครับ ชีวิตที่เคยอยากกินข้าวอะไรก็กินได้ ก็กินไม่ค่อยได้นะครับ ในบางวันต้องเลี้ยงเพื่อนเลี้ยงทีมเลี้ยงลูกน้อง แต่ผมว่าภารกิจที่สำคัญของ ETRAN มันเพิ่งเริ่มต้นแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น วันนี้รถเราวิ่งไปหลายสิบล้านกิโลนะครับ ลดการปลดปล่อยคาร์บอนไปหลายร้อยตันนะครับ แต่นี่แค่จุดเริ่มต้น เพราะว่าจุดใหญ่ของเรื่องนี้ เหมือนเรามองภูเขาน้ำแข็งเลยครับ รถวิ่งได้ผลิตได้เนี่ยมันอยู่เหนือน้ำ แต่ที่อยู่ใต้น้ำที่มันถ้าเราไม่แก้เนี่ยเรื่องใหญ่คือเรื่องของ supply chain จะทำยังไงให้ผู้ผลิตทุกคน สะอาดมากยิ่งขึ้นนะครับ เราเห็นแล้วว่านี่คือจุดเปลี่ยนแปลงของประเทศเราได้เลยว่าถ้าเกิดเราไม่ใช่แค่ฐานการผลิตขยะเหมือนในปัจจุบันนี้ แต่เราการเป็นฐานการผลิตสะอาด ที่มันจะทำให้เศรษฐกิจบ้านเราเนี่ย มันมี value แบบใหม่ๆขึ้น เฮ้ยประเทศไทยผลิตของสะอาดเว้ย ประเทศไทยสามารถทำอุตสาหกรรมที่สะอาดได้เว้ย นั่นคือก้อนหินเออก้อนน้ำแข็งที่มันยังอยู่ใต้น้ำนะครับ ปีนี้เราหวังว่ารถของเราจะถูกนำไปคิดค้นไปประยุกต์การใช้งานอีกมากมายมหาศาลนะครับ มีคนอยากเอาไปทำเป็นรถฉุกเฉินนะครับ เวลาหัวใจล้มเหลวก็ขี่มอเตอร์ไซค์ไปปั๊มซะ มีคนอยากเอาไปเป็นรถขายอาหารเป็นแฟรนไชส์ก๋วยเตี๋ยว มีคนอยากเอาไปลุยสวนไปขนของในภาคการเกษตร ผมคิดว่าเราเนี่ย กำลังอยู่ในจุดที่น่าสนใจนะครับ ที่มันจะเกิดการต่อยอดไปใช้อะไรก็ไม่รู้หลาย ๆ อย่าง จาก ETRAN เนี่ยที่วันนี้เราสร้างขึ้นมาได้นะครับ มีคนไปส่งของส่งคนส่งอะไรก็ได้อย่าไปส่งยาเสพติดแล้วก็อาวุธสงครามนะครับ เพราะผมไม่อยากจะโดนไปด้วยนะครับ แต่ที่สำคัญที่เราเห็นเลยครับ ปีนี้ก็คือเรื่องของ human capital ผมเองก็เป็นแค่เด็ก ห้าหก คนที่ทำธุรกิจ ETRAN ขึ้นมานะครับ พ่อแม่ก็ไม่ชอบ ความรู้ก็ไม่มีใบขับขี่ก็ไม่มี วันนี้หมวกกันน็อกผมยังไม่มีเลยครับ ผมคิดว่าทุกคนแม่งทำอะไรก็ได้นะครับ แต่ทำทำไมมากกว่า จะเหนื่อยทำไม จะยอมแลกทุกอย่างทำไม มันคือเรื่องเดียวก็คือความหวังครับ ที่ถ้าเราหวังว่าถ้าเราทำอย่างเงี้ยแล้วมันจะดีขึ้นเนี่ย เราหวังได้ครับ เพราะเราอาจจะมีแค่ความหวังก็ได้นะครับ ในทุกๆวันที่เรามีชีวิตอยู่ วันนี้เราหวังว่าเราจะได้ยินเรื่องดีๆ วันนี้เราหวังว่ากลับออกไปจะเปลี่ยนแปลงโลก จริงๆมันแค่ความหวังนะครับ และผมก็มีความหวังอันสุดท้ายมาแชร์ให้ทุกท่านทราบนะครับ วันนี้ประเทศไทยเนี่ยคือ Land of Smile ที่เราทุกคนเรียกกันนะครับ ผมหวังว่าวันหนึ่งเราจะเป็น Land of Sustainability เป็นดินแดนที่เอื้อให้ทุกคนในประเทศครับมาทำธุรกิจที่ยั่งยืน มาใช้ชีวิตอย่างยั่งยืนให้ได้ และมากกว่า Land of Sustainability คือ Land of Possibility ที่นี่เป็นไปได้ครับ แม้แต่ผมเองที่ทำอะไรไม่เป็นเลย ผมยังทำมันขึ้นมาได้เลย จะทำยังไงให้ที่เนี่ยสร้างความเป็นไปได้ ให้ทุกคนสามารถเดินทางเข้าสู่ความยั่งยืนให้ได้ แล้วไปด้วยกันไปได้ไกล แต่ถ้าไปมอไซค์ก็ไปเร็วกว่าเหมือนกันนะครับ ก็ขอบพระคุณทุกคนมากนะครับ